เปิดภาพคนสนิทลิซ่าแบล็คพิงค์ฉลองตามครบ 100 ล้าน 2 ต่อ 2 เรียกว่าสร้างปรากฏการณ์ใหม่ๆให้แฟนๆเสมอสำหรับนักร้องสาวสายเลือดไทย ลิซ่า ลลิษามโนบาล หรือลิซ่าแบล็คพิงค์เกิร์ลกรุ๊ปชื่อดังระดับโลก ที่ล่าสุดลิซ่าที่มีชื่อบัญชีว่าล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 ิซ่าปัจจุบันที่ยอดผู้ follow ทะลุ 100 ล้านคนแล้วทำให้เธอกลายเป็นศิลปินเคป๊อปคนแรกในประวัติศาสตร์ ที่มียอดผู้ติดตามสูงที่สุดและยังเป็นคนไทย ที่มีผู้ติดตามสูงที่สุดในประเทศไทยอีกด้วย งานนี้ทำเอาแฟนคลับร่วมยินดีกับลิซ่ากันอย่างมากมาย นอกจากนั้นในวันคริสต์มาสลิซ่ายังได้ฉลองให้กับแฟนๆ ด้วยของขวัญสุดพิเศษในช่องยูทูบเบอร์ของเธอเอง ที่มีชื่อว่า ลาลิฟิล์มโดยการ cover เพลงพิเศษ My Only Wish ผลงานของ Britney Spears พร้อมมิวสิกวิดีโอที่มีฉากสวยๆ คือประเทศฝรั่งเศสด้วยส่งคืนพิเศษกับคุณพิเศษ ฉลองคริสต์มาสอีฟกับลิซ่าแบล็คพิงค์ไม่ใช่ใครที่ไหน ที่แท้คือนางเอกสาวเพื่อนซี้เดียนาฟีโป ที่นัดแนะไปเจอกันที่ปารีสฝรั่งเศส โดยลิซ่าโพสต์ภาพโมเมนต์ดีๆ ในค่ำคืนนี้ โดยมีเดียนาอยู่ร่วมเฟรมด้วย ทั้งนี้ไอดอลสาวระดับโลกเขียนแคปชั่นไว้ว่า อิโมจิต้นคริสต์มาสและไฟวิบวิบ ซึ่งลงภาพเซตนี้ไปไม่ทันไร ยอดกดไลค์พุ่งกระจายไปครึ่งล้านอย่างรวดเร็ว